ตอนนี้ครับเราพักจอดซื้อของกันนะครับ เพื่อนผมก็มา
มันก็ติดแดงไอ้สัตว์
ไม่ติดแดง ไม่มีอะไรครับผม สบายสบาย
ไอ้ตรงจ้องไหนนะที่มึงเล็งไว้อะ
<laughs> อะไรวะมึงอะไรกันนะมึงขอ
ซื้ออะไรเนี่ย
เรื่องอะไร
ซื้อเหล้าโอ้โห
โอ้ตายแล้วสองคนเอาแล้วตายแล้ว
ตายเนี่ย ไอ้ห่ากินแต่เหล้าเบียร์แล้วเนี่ยวันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เบียร์ก็ซื้อมาตั้ง ซื้อมาตั้งลังหนึ่งบ้าบอ
วันนี้วันพระ
เอาสวัสดีครับเสือเหลา
เฮ้ย
เฮ้ยคุณ
อย่าแท็กกูนะ
เฮ้ยคุณ
อย่าแท็กนะ
ทำไมครับ เฮ้ยทำไมคุณอะไรครับเนี่ย
อย่าแท็กผมนะ
โอ้โห
อะไรครับเนี่ย
อันนี้อะไรวะอะไรเขาเรียกอะไรโกโปรที่อะไรวะ
ใช่แล้วเพื่อนมันคือโกโปรเพื่อน
สวัสดี
เฮ้ยสวัสดีครับผมวันนี้เราจะไปไหนกันครับ
ไปน้ำตกจ้ะ
กิจกรรมวันนี้มีอะไรบ้างครับผม
กินเหล้าเมาปิ้น
กินกินกิน
เฮ้ยคุณต้องมีกิจกรรมที่มันสังสรรค์สร้างความกระชับมิตรหน่อย
ปิ้งย่างริมน้ำ
โอเค
นี่
เดี๋ยวลองแก่งด้วยนะเพื่อนนะ
ริมน้ำตกอยู่
เฮ้ยเราแข่งด้วยเหรอ
เฮ้ยลองแก่งต้องมานะ
ต้องมา
เฮ้ยต้องมานะ
จริงเพราะกูชุดมาแล้วเฮ้ยเย้เก้ต้องมา
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยทำเป็นไม่อยากเล่นไอ้เหี้ยแต่อยากในใจคืออยากอยู่นะ
อยากอยู่อยากอยู่
เอ้ยเฮ้ย
อะไรวะมึงจอดซื้อกาแฟกันนานเกิน
นานมากอ่ะพอจะ
ซื้อเหล้าอะไรกันอีก
เสียเวลาชิบหายเลยบ้าบอคอหมูย่างแล้วดูมันจอดรถไอ้เต๋อ
ไอ้เหี้ยนี่ใครวะเนี่ย
แกงขี้เหล้าเขายังเจรจากันไม่เสร็จเลยวะ
นั่นน่ะสิกูว่าเลยงง
ไอ้เหี้ยมึงเหมือนไม่ยืนกดดันคนขายอยู่อะ ว่าให้ขายเถอะกูรอแล้วเนี่ยเที่ยงกว่าแล้วเนี่ยที่เมื่อกี้พี่เขาบอกตรงนู้นมีร้านขายส่งอยู่
แฟนจ้ะ
เอาไม่ได้ขายเหล้าเหรอวะขายส่งเหรอขายขนส่งอย่างเงี้ยนะเอาเฮ้ยมึงไปไหนอะ ไอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันติด
มึงไม่กลัวเหยียบขากูเลยเหรอ เดี๋ยวมึงขับขับรถเลยนะกูนั่งเลยนะสบายแล้ว
ใช่เหรอ
บายกูแล้ว
ประกันชั้นไหนนะรถมึงเนี่ย
ชั้นสองต้องชนชั้นสองเท่านั้นถ้าชนชั้นล่างเนี่ยไม่รับแหละ
โอ้ยอย่างงี้ไม่ได้เดี๋ยวนครนายกไม่มีชั้นหนึ่งเดียว
ไม่ได้แล้วอย่างงี้ไม่ได้ต้องชั้นสองเท่านั้น
เปลี่ยนไปประกันชั้นถนนได้ปะ
เอาคุณอวยคุณซื้ออะไรเข้ามาฮะโอ้สีแดงเลยเหรอครับผม
หัวเท่
โอ้เย็ดเค เย็ดเค
อะไรกันเนี่ย
Red Label นี่คือมันคืออันนี้คือเศรษฐีนะฮะเศรษฐีเขากินกันนะครับผม
เปล่าเปล่าเฮียเต๋อกิน
ก็มึงอ่ะมึงสองตัว
เล่นเลสเลย
ติดตามตอนต่อไปครับผม อะไรมึง
เหี้ยกูพูดได้สัส
ของซอยสองอ่ะซอยสองอ่ะมึงเข้าใจปะซอยสองอ่ะ เฮ้ย มึงรู้จักคำว่าตรงไหม
ไปร้านหมูกระทะปะ
นี่ตรงแล้วเหรอ
ร้านเฟรม
อ๋อล้อตรง
หมูกระทะกินกัน
อ๋อนี่ตรงอย่างนี้ตรงอ๋อเป็นเส้นตรงอย่างนี้
ไม่ความเข้าใจมันกับกูเหมือนกัน
<laughs> ไม่มึงสองคนน่ะมึงอย่างนี้เลยจอด <laughs> ไอ้เหี้ยจอดเหมือนมึงรอให้ใครเข้ามาตรงเนี้ยไอ้สัตว์
อ่ะดับรถไอ้เหี้ย
ตรงกันหน้าไอ้เหี้ย
บอกเลยไฟไม่เปลี่ยน
แล้วเดี๋ยวไอ้เจ้าของรถ
ไอ้เหี้ยเพชรบอกมึงบอกว่ามันมี
มึงไม่ปิดกระจกเหรอ
เอ้ยกูอยากระบายอากาศ
โอเคไปงั้นไปเลยไป
ถือก่อน
ปล่อยมาระบายอากาศไป
ป่วยว่ามัน
เอาละครับตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกสวนลุงเล็กกันเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะมาทำกิจกรรม
ทางเพศนะครับ
ทางเพศฮะใช่เหรอ ก็คือก็จะมา นั่งชิลกับชาวแก๊งครับผม
เฮ้ยศาลาไหนเนี่ยศาลาสี่เปล่า
ศาลาสี่เลยเผาไหน คนละศาลาไอ้เหี้ย
ขอโทษ
ติดต่อตรงนู้นนะติดต่อตรงศาลาตรงนู้นแต่ดูก่อนว่าเอาตรงไหนก็ได้ แต่ริมน่าจะเต็มหมดแล้วมั้งกูว่านะ
เต็มหมดแล้วล่ะ
จริงๆก็ไม่ต้องริมมากก็ได้ ค่าซุ้ม150เครื่องใช้ไฟฟ้านำมาเองก็ไม่เสียพัดลมตัวละ50
ห่
วงแล้ว เฮ้ยมึงยังมาใส่กันตรงนี้ไม่ได้
ไปมึงไปยกกระติกมากับกู มึงขับรถแล้วโอเค เพชรเปิดท้ายเอาเสื้อผ้ากูให้ด้วย แล้วก็ไอ้กระเป๋าที่กูหิ้วมาจากบ้าน
บิ๊ก เอาเบียร์ถือเบียร์ไป เฮ้ยบอมมึงเอานี่มาวะเนี่ยไอ้ที่บอกว่าพวกเครื่องปรุงอ่ะ เครื่องปรุงไอ้พวกของมึงอ่ะ
โอ้โหเย็ดเบียร์เบอร์
ไม่เป็นไรกลัวมากูว่าแล้วก็บอกให้มึงเริ่มพูดทำเฮียอะไรว่าจะเอามา
ถามว่าเอาเปล่า
เอาแล้วกูก็บอกว่าเอาไหมเหรอ
ไม่เห็นเลย
เอากันนั่นแหละ ไปครับผม ไหนขอดูหน่อยครับนี่คุณแดกเลสเหรอครับนึกว่าหงทอง
ก็ใจก็อยากนะ
อ๋อ
นี่นะครับนี่เป็นน้ำถังน้ำแข็ง
ทีนี้กูถามก่อนใครจะเป็นคนย่าง
ไอ้บอมไง
ไอ้บอมใช่ไหม
ไอ้บอมอยู่แล้ว
จัดไปตามนั้นเมื่อกี้เราลืมซื้อแป้งทาสีไอ้สัตว์เอามาทาซอส
แป้งทาสีต้องใช้ขนาดนั้นเลยเหรอ
อะไรก็ได้อะที่มันเป็นแปรงอะมึง
เอาใช้ช้อนก็ได้ใช้ช้อนก็ได้
เอายี
ช้อนไม่มีช้อนมีแต่ช้อนพลาสติกไอ้เหี้ยมันจะไหม้
หน้ามึงไง
เฮ้ยจะช้อนหน้าว่ะสักทีป่ะสักแมตช์ไหมสักแมตช์ไหม เฮ้ยมีแต่นักเลงว่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ามีแต่นักเลงว่ะ
แถวนี้แม่งอันตราย
มากูหยิบอาวุธแล้วมา
ดูดิโจกันแถวนี้ระวัง
กูเลือกอาวุธแล้วเนี่ยวะ
เอาแล้วแกนักเลงจริงๆนักเลงจริงๆ เดี๋ยวก่อนถ้ามึงใช้ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงซื้อใช้มันด้วยแค่นั้นเอง
เมาด้วยนะ
900เองไม่เป็นไรเอง
โอ้โหไม่เองนะ มึงเอาไว้ข้างล่างสิเพื่อน มึงเอาไว้ข้างบนนะมันจะได้ไหมกูถามหน่อย
เตามึงมาแบบอลังการมาก
มึงโยนซะมันดับเลย
เชฟใหญ่มาปิ้งเลย
เฮ้ยก็ดีแล้วถือว่าพรีเมียมพรีเมียม
หาย
มองเหมือนเดิมกูยังไม่ได้ผ่อน
ไปตะแกรงลงไปที่ลอง
มาเนี่ยพอแล้วได้แล้ว
เปิดเอาดิ
บอมพอแล้วบอม
โอ้โหมันจะถ่ายเพื่อนบอมแบบสวยๆเลย
โอ้แล้วบอม
โคตรเลยชาติ
สูบบุหรี่มึงพวกมึงไม่เป็นมะเร็งหรอกเป็นมะเร็งกันเนี่ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวตอนย่างเสร็จแล้ว
ครับเชฟ
ครับเชฟ คุณทำอะไรฮะเนี่ย ครั้งแรกไอ้เหี้ย
แต่ว่าจริงๆเวลาดู
ให้บอมดิให้บอม
ตัดอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อ
เฮ้ย
โอ้ยตัดโคตรลึกอ่ะโอ้โหเหี้ย
โหเสียของ
เสีย
ของหมด
ของ
โอ้ยเหี้ยตัดโคตรลึกเลยโอ้โห
ตายแล้ว โอ้
อันนี้ด้ามเท่าไหร่วะ
ลองคุย
500
นี่ไงลองคุยพอดี ไอ้สัตว์มึงมีแรงแค่นี้เหรอ
เดี๋ยวมึงก็รู้
เดี๋ยวมึงก็รู้กูปวดแขนเนี่ย ไอ้เหี้ยหนักเอาเรื่องเลยสัตว์เลย
เฮ้ยไปไหนวะ เนี่ยพอกูพายคนเดียวเรือมันก็เอียง
เฮ้ยชนอีกแล้ว
ชนแล้วไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
กูพยายามแล้วมันไม่ได้ไอ้เหี้ย
พายหน่อยซ้ายอ่ะ
โอ้ยเหี้ยมันจริงจังวะ
แล้วดีแล้วดีแล้ว
มันจริงจังวะ
ไม่ต้องการ
เฮ้ยซ้ายซ้ายหน่อยซ้ายหน่อยซ้ายซ้ายซ้ายสัตว์ซ้าย
พัดโดนเลยโดนหน้าแล้ว
เฮ้ยมึงจะกินต้นไม้เหรอเฮ้ยมึงจะกินต้นไม้เหรอวะ โอ้ย เฮ้ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โห โอ้ย ไอ้บอมไอ้บอมไอ้บอมเฮ้ยช่วยบอมหน่อย เฮ้ยช่วยบอมหน่อยเว้ยช่วยบอมหน่อยเว้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะหามึงจะเอาหาไปไหนเนี่ย
ดูว่าได้เมื่อไหร่ดูว่าวันนี้จะตกกี่คนนะครับ
รายต่อไปใครจะล่วง
อุ้ยเอาเรื่องนะเอาเรื่องโอ้โห ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเอ้ยไปอ่ะ ไอ้สัตว์เอาอย่าเอาอีกแล้วไอ้สงสารไอ้บอมมันไอ้เหี้ยมึงช่วยมันหน่อยดิวะ ไอ้เหี้ยบอมมันไม่ไหวอ่ะมึงดูตามันตามไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยมันเมาไอ้เหี้ย ไอ้บอม เฮ้ยใครผลักมันวะไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ย
เฮ้ยอย่า เฮ้ย
โอ้
เฮ้ยอย่า
ไอ้
ไอ้เหี้ยเย็น
เฮ้ยระวังวางไม้โดนเพื่อน
ไป
เฮ้ยมาแล้วก่อนไอ้เหี้ยเฮ้ยโอ้เอาเหี้ยหนัก เฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยมึงจะไปลงน้ำทำไมไอ้เหี้ยมึงลงน้ำทำไม
ลากมันมาลากมาผมลากมันมา
ไอ้เหี้ย ไอ้เราไอ้เหี้ยเราไอ้สัส
เฮ้ยมันแรงไอ้เหี้ยบอม
ไอ้เหี้ยมึงยืนดิมึงยืนดิเอาไม้มาเอาไม้มาเอาไม้มาไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยเราไอ้สัส ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเรา
เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเราเฮ้ยช่วยมันหน่อย
จับยังไอ้เหี้ยท็อปเจ็บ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 
ช่วยมันหน่อย
ไอ้เหี้ยทอมนี่ตัวจี๊ดเลยสัตว์ลงคน
อย่า
ไอ้เหี้ย
เดียวไม่ได้ต้องพาเพื่อนลงด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย มึงลากเพื่อนทำไมเนี่ย
หายมาโดนหินไอ้เหี้ย
โอ้มึง ไอ้เหี้ยเรา มึงคิดว่ามันนอนธรรมดาก็ได้ไอ้เหี้ย
กูรอธรรมดาไม่ได้เดี๋ยวโลกไม่จำไอ้เหี้ย
มึง ได้เอาไหม ไม่ไหวไม่ไหวมึงดึงลงต่ำตลอดเอ้ยไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาไอ้เหี้ยไม่เอาไม่เอาไอ้สัตว์กูขึ้นยาก
เหี้ย
มันตื้นลงได้
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อได้พี่โอ้เค
โอ ยโอเค
สะกิดให้คนข้างหลังนะสะกิดคนข้างหลังนะเดี๋ยวมันรู้ตัวเดี๋ยวไก่ตื่นเดี๋ยวไก่ตื่น
เดี๋ยวนะพวกมึงนะพวกมึงนะไอสัตว์ มึงนะมึงพยายามจะทำร้ายกูนะพวกมึงนะ
เดี๋ยวไก่ตื่นพี่เดี๋ยวไก่ตื่นสะกิดนะสะกิดมานะ
เฮ้ยมึงเอากล้องมาให้กูมาเดี๋ยวกูทำให้
ไม่เป็นไรกูกลัวเอางี้เอางี้กล้องกูโดนน้ำได้ดีกว่าเออ
เฮ้ยกล้องมึงกล้อง action cam ไอ้สัตว์ GoPro โดน GoPro โดนน้ำไม่ได้เหี้ยอะไร
ลงน้ำได้เหี้ยน้ำได้ ไปรอไป
เฮ้ยไปไหนวะเฮ้ยไปแล้วไอ้บิ๊กใจเย็น
ไอ้เหี้ย เฮ้ยบิ๊กไอ้เหี้ยมึงฆ่าตัวตายเหรอวะ
โดนกันหมดแล้วเนี่ย
น้ำลึกปะวะน้ำลึกปะวะ
โคตรลึกเลยเฮีย
จริงปะวะไอ้สัตว์จริงปะวะไอ้สัตว์ไอ้ โอ้โหไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ลึกมากเลยดิลึกมากเลยไหมลึกมากเลยสัตว์โอ้โหโอ้ยเหี้ยนั่นก็สบายอยู่นะ เฮ้ยมึงต้องต่อยกันในน้ำแล้วเป็นกูอะ เนี่ยมึงเชื่อกูยังมึงเชื่อกูยัง
กูบอกแล้วมันเจ็บ กูลงมาแล้วมันเจ็บเห็นป่ะ
มึงเชื่อกูยัง มึงยืนดิควายควายมึงก็ยืนดิ
ยืนดิเหี้ยเจ็บ
ไอ้เหี้ยมัวแต่มันทำอะไรอย่างงี้
กูบอกแล้วกูโดนไปแล้วเจ็บ
เฮ้ยเอามึงขึ้นดิมึงขึ้นดิไอ้โน้ไอ้โน้ไอ้โน้ เหมือนจะเบาแต่ไม่เบาอ่ะ แรงนะ ไอ้เต๋อ เต๋อต้องนอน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 หงายไอ้เต๋อไอ้เหี้ยไอ้เต๋อไอ้เต๋อ ไอ้เหี้ยคอนเทนต์ตัดเลยล่ะ เอานะ เอาเว้ย กบไอ้เหี้ยว่าเป็นกบเลยสัตว์ เดี๋ยว ตาย มึงยังไงเนี่ย เฮ้ยหนักขวาหน่อยหนักขวาหน่อยขวามันเอียงแล้ว เฮ้ยไอ้เหี้ยโหดป่ะเฮ้ยเอาเรื่องป่ะไอ้เหี้ยมันโหดป่ะ แม่เว้ยเดี๋ยวโอ้ยเหี้ยหูสัตว์หูสัตว์เหี้ยเสียวหูสัตว์เลยอะไอ้เต๋อไอ้เหี้ยมึงโหดนะ เฮ้ยขวาขวาไอ้ซ้ายซ้ายอะไรวะไอ้เหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้ ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยระวังจมน้ำใส่ดีๆไว้เพชรใส่ให้ดี
เออท่าดีว่ะไอ้เหี้ย เฮ้ยคอนเทนต์ใหม่ว่ะ
เออ
เหี้ยเลย กูขึ้นมาถึงคอแล้วเนี่ยสัตว์เบียร์เนี่ย
คอนเทนต์ล่องแก่งก็จบไปแล้ว ไง
คงจะหมดแค่นี้
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยบอมไอ้สัตว์เผลอเป็นล้มเผลอเป็นลงไอ้เหี้ยเหมือนขาอ่อนน่ะ